บ้านไหนมีหนูกวนใจบ้างคะ ยิ่งถ้าบ้านไหนนะคะ มีซอกมีมุมมีที่อับๆเยอะๆ หนูจะยิ่งเยอะเลย และบางครั้งนะคะ หนูเยอะจนพานไปกัดสายไฟรถที่เราจอดไว้ทำให้ไฟรถเสียหายนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ เรามีเคล็ดลับวิธีกำจัดหนูมาฝากทุกท่านง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงใช้แค่พริกไทยค่ะ ที่ท่านเห็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยขาวหรือว่าพริกไทยดำได้หมดทุกพริกไทยเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนของแค่เลนะคะ แค่เลก็จะนำพริกไทยค่ะ มาตำตำตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่พอให้พริกไทยเขาแตกแล้วก็มีกลิ่นค่ะ บางท่านถามว่าใช้พริกไทยป่นได้ไหม ไม่ต้องใช้พริกไทยเม็ด พริกไทยป่นเนี่ยแค่เลไม่เคยลองนะคะ เคยลองแต่พริกไทยเม็ดเอามาตำให้แหลกๆแบบนี้ค่ะ หนูเนี่ยเขาจะกลัวกลิ่นพริกไทยมากๆเลยนะคะ แล้วจมูกหนูเขาดีมากๆเลย เมื่อมาแต่ไกลเนี่ยเขาจะดมก่อนเพื่อนๆสังเกตไหมคะ ถ้าหากว่าเขาได้กลิ่นพริกไทยแต่ไกลเนี่ยเขาจะหนีหายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทำให้หนูไม่ตายเน่าเหม็นในรถนะคะ ในที่อับๆด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยแค่เลเคยใช้วิธีใช้ยาเบื่อนะคะพอหนูตายแล้วมันหาไม่เจอค่ะเพื่อนๆเหม็นมากๆเลยบางทีไปแอบตายที่ในห้องเครื่องรถนะคะ ยิ่งเหม็นแล้วก็หายากบางครั้งเนี่ยไปแอบในที่อับๆเราก็หาไม่เจอเหม็นมากๆค่ะเราจะตักพริกไทยที่เราตำจนแหลกแล้วนะคะ มาใส่ถุงร้อนมัดปากถุงให้เรียบร้อย ใช้เข็มหรือว่าอะไรแหลมๆก็ได้นะคะ แทงให้ทั่วถุงได้เลยเพื่อให้กลิ่นพริกไทยออก จากนั้นก็เอาไปวางไว้ในที่อับๆหรือว่าห้องเครื่องรถ หนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนครั้งนะคะ เมื่อหนูได้กลิ่นเนี่ยรับรองหนูจะหนีหายไม่มากวนใจแน่นอน วิธีนี้ลองแล้วได้ผลนะคะ ใครเจอปัญหานี้ต้องลองค่ะ